ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง snookzapajingko นะคะ วันนี้ก็มาพบกับนุกอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาทำแต่งหน้าไปเรื่อยหรือ how to กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ how to look summer แบบนี้ให้ได้ดูกันเลยนะคะ มีความสดใสน่ารักและแต่งตามได้ไม่ยากเลยนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่านุก create ลุคนี้กันยังไงค่ะ กลับมาที่หน้าสดของสนุกกันนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าในลุคซัมเมอร์ที่มีความติดทนกันน้ำกันเหงื่อ เหมาะกับช่วงนี้มากๆ แล้วก็เข้าสู่หน้าร้อนของบ้านเราแล้ว และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์และหลายคนอาจจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดและอากาศคือร้อนมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ในการแต่งหน้าเนาะในลุคสดใสแล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มด้วยขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือจะลงรองพื้นหรือ BB นะคะ ก็นี้จะเลือกใช้เป็นตัวเดิมเลยนะคะสำหรับ Babybright BB Watermelon and Tomato ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือแบบชอบมากๆ แล้วก็ใช้แบบ everyday นะคะ นี่คือจะหมดซองแล้วก็จะซื้อมาใช้ซ้ำแน่นอน เพราะว่าใช้ดีแล้วก็สีนะคะเป็น undertone เหลืองสาวไทยสามารถใช้ได้นะคะ เราก็จะแต้มไปที่หน้าแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ใช้แปรงเนาะ ตั้งแต่ใช้แปรงก็คือรู้สึกว่าแบบมันเลิศมากแล้วก็ไม่เปื้อนด้วย เพราะว่าแบบไม่ต้องใช้แบบหลังมือ ไม่ต้องใช้มืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบสะดวกมากยิ่งขึ้นนะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ฟองน้ำ <laughs> ก็มา ก็จะใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยนะคะ ก็นี่ก็เป็นช่วงแบบเทศกาลสงกรานต์นะคะ หลายๆคนก็อาจจะเลือกเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด หรือว่าแบบไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญเลยนะที่อยากจะบอกให้ทุกคนก็คือว่าเรานะคะก็ต้องแบบขับขี่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบมีดื่มบ้างอะไรเงี้ย ก็ดื่มไม่เมา เมาไม่ขับดีกว่านะคะ แบบอาจจะกลุ่มได้ก็แบบอยู่กับบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะนอกจากที่มันจะแบบไม่ปลอดภัยกับตัวเพื่อนๆเองแล้วเนี่ย มันก็อาจจะอันตรายกับเพื่อนๆคนอื่นๆในท้องถนนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมาแล้วไม่ขับเนาะ เทศกาลแบบนี้แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องรถรากันเลยแหละ เพราะว่าอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงเทศกาลที่หลายๆคนเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าเลือกเดินทางในช่วงนี้เนาะ แล้วก็ช่วงนี้คือแบบร้อนมากร้อนมายนะคะ ก็เข้าสู่เดือนเมษาแบบเต็มตัวแล้วเนาะ สำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ หนูก็แบบ คิดอยู่ว่าจะกลับบ้านดีหรือเปล่านะคะ แต่ก็อยากกลับ แต่ว่าที่บ้านหนูก็แบบยังทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดหนักว่าจะกลับบ้านดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่มาก แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลที่เป็นโอกาสแบบพิเศษพิเศษของครอบครัวหนูด้วย เพราะว่าเป็นวันเกิดของคุณพ่อนะคะ ก็เกลี่ยไปแบบนี้นะ ก็จะเนียนทั่วใบหน้าแล้วนะคะ เราก็จะใช้ Concealer ในการกลบพวกรอยนิดนึงนะคะ ก็ใช้เป็นตัวเดิมเลยในการเอามากลบสิวอะไรแบบนี้นะ กลบไปเลยนะคะ อ๋อ แล้วก็นอกจากช่วงนี้นะคะ แบบหลายๆคนอาจจะแบบปีนี้อาจจะแบบเล่นน้ำไม่ได้อะไรเงี้ย น้ำอาจจะแบบไม่เมามันเหมือนเมื่อ3ปีที่แล้วที่แบบมีเล่นน้ำสงกรานต์อะไรแบบนี้ก็สามารถแบบ เบาๆไปส่งน้ำพระอะไรอย่างนี้ทำบุญนะคะ ก่อเจดีย์ทรายเนาะ สะสมแต้มบุญกันนะคะ ทำบุญทำกุศล ชักบังสกุลให้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วให้กับบรรพบุรุษนะคะ ก็เป็นการเสริมดวงที่ดีเหมือนกันนะคะ อยากจะบอกว่านุกเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสายมูนะคะ แล้วก็เชื่อเรื่องพวกนี้มากๆเลยนะคะ ก็คือแบบบางทีเนี่ยการที่เราจะไปไหว้พระใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะดูแลหรือบูชาให้ดีก่อนก็คือ ไหว้พระแล้วก็บูชาพระในบ้านนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งเสริมให้ชีวิตเราแบบดีขึ้นนะคะ โอเค ก็จะกลบรอยสิวไปแบบนี้นะ ใต้ตานะคะ ก็จะใช้เป็น Maybelline East 10 8 Revive เหมือนเดิมนะคะ ก็ปัดก็เกลี่ยไป เป็นแบบสามเหลี่ยมเหมือนทุกครั้งที่เราทำเลยนะคะ ก็คือวันนี้ตั้งใจจะแบบ มาทำคลิปนะ เพราะว่าหยุดยาวทั้งทีนะคะ ก็แบบจัดซะหน่อยนะ แล้วก็แบบอากาศร้อนมาก แล้วก็ไม่ได้มีแผนแบบ ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบมาอัดคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันดีกว่านะคะ ก็หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ทำคลิปแล้วถึงแม้ว่าจะแบบมีผู้ติดตามหรือคนดูน้อยมาก แต่ก็ยังทำอยู่ เพราะว่ามันเป็นการทำในสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขนะ บางอย่างเราทำและมีความสุขก็แบบเพียงพอแล้วนะคะ อะไรอย่างนี้ แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่แบบยังมีคนเข้ามาดูเข้ามากดไลค์แล้วก็ติดตามนะคะ ก็แบบเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของนุกนะคะ ก็เกลี่ยไปแบบนี้นะ เนี่ยหน้าก็จะเรียบเนียนแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อแล้ว เขียนคิ้วกันนะคะ ด้วย Brow It by nong chat นะ ก็ เหมือนเดิมนะคะ คือจะบอกว่าตั้งแต่มาใช้แบบนี้ทุกวันนะ คือประหยัดเวลาแล้วก็แบบเขียนง่ายนะ เขียนง่ายมากๆนะคะ ก็แบบแล้วแต่คนถนัดเลยอะ บางคนก็อาจจะถนัดแบบว่าใช้ดินสอ อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็แนะนำนะ แบบฝุ่นอะมันก็จะทำให้แบบ เขียนง่ายนะคะ แล้วก็สีไม่ได้เข้มจนเกินไปนะ มันก็จะไม่ดูแบบเป็นปืดๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูเป็นธรรมชาติเห็นไหม แบบนี้นะ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติ วันนี้ลุค summer ก็จะเน้นแบบสีสดใสสดใสนะคะ ให้เข้ากับช่วงนี้สักนิดนึงนะ แบบสดใสอะไรอย่างนี้ เน้นแต่งตาสดใส ปัดไปแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะได้แบบคิ้วที่ ปังแล้ว แต่ว่าอาจจะต้องแบบกันเหงื่อกันน้ำในการปัดมาสคาร่าซ้ำไปอีกนิดนึงนะคะมาสคาร่าคิ้วที่ใช้ในวันนี้เลือกเป็นชีเลิฟนะ จริงๆตัวนี้เป็นมาสคาร่าขนตา แต่ตั้งแต่แบบ adapt น้องมาใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วแล้วมัน work แล้วขนตาก็คือขนตาขนคิ้วก็คือตั้งเวอร์ แล้วก็แบบกันน้ำกันเหงื่อดีมาก ทางเราก็เลยแบบ ปลื้มใจที่จะเอาน้องเขามาทำเป็น มาสคาร่าคิ้วนะคะ แล้วแบบ ราคาก็ถูกถูก เข้าถึงผู้บริโภคได้แน่นอนนะคะ แบบ หลักสิบเท่านั้นนะ ตัวนี้ดีมาก แล้วก็ปัดขนตาล่างก็ดีนะคะ แต่แอบเป็นก้อนนิดนึงก็ปัดปัดไป นี่ ขนตาปังเวอร์ ปังเวอร์นะคะ ขอเช็ดนะ เปื้อนนิดนึงนะคะ เซตแป้งนะคะ ด้วยแป้ง Light Fit Cover นะคะ Angel Idol ของ U-Star ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำรีวิวแยกให้นะคะ เพราะตั้งใจซื้อมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะ อันนี้คือแบบหน้าเนียนกริบมากๆนะคะ แล้วตัวนี้ช่วยคุมมันดีด้วย และกันน้ำนะ เราก็เลยแบบว่า เอามาจัดในคลิปนี้ซะหน่อยนะคะ แต่งหน้าลุคซัมเมอร์ปี 2022 เก๋ๆค่ะ แท็บไป คือตั้งแต่ลองใช้น้องก็คือของบางอย่างเราต้องลองใช้ก่อนที่จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เพื่อว่าแบบ เราจะได้พูดได้ไงในฐานะที่ผู้บริโภคอะไรเงี้ยว่าใช้จริงแล้วมันเป็นยังไงนะ คือจะบอกว่าดีทุกอย่าง แพ็กเกจจิ้งเนื้อแป้ง สิ่งเดียวที่ไม่ดีเลยคือพับแบบ5บาท10บาท แต่ก็เข้าใจว่าแถมฟรี แต่ก็ใช้ได้ แต่ก็แบบนั่นแหละ มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ หรือว่าเราไม่ถนัดพับแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้นะ เนี่ย แต่คือหน้าแบบ เนียนมาก ดูดิ แล้วก็คือแป้งมันจะอมเหลืองๆอ่ะ แป้งมันจะอมเหลืองๆนะคะ ก็คือเข้ากับ undertone สาวไทย นะคะ แล้วก็ทาคอด้วย แบบเผื่อใครไม่ชอบรองพื้นแบบแป้งตัวเดียวจบนะ ก็ตัวนี้ก็คือแนะนำ แล้วก็หาซื้อง่ายใน 7-Eleven ราคาแบบ100กว่าบาท คือดีเลยนะคะ แบบนี้ หน้าเนียนมาก พี่แต่งตากันค่ะ วันนี้เลือกใช้เป็น palette อันนี้นะคะ ของ Happy Secret ของ Whole Life คือหน้าตาน้องอาจจะแบบดูธรรมดาไม่ได้ดูแบบว่าเก๋ไก่สไลเดอร์น่ารักกรุบกริบสไตล์เราอะไร แต่ว่าซื้อมาเพราะว่าเห็นว่าเป็น Whole Life นะคะ Whole Life ก็เป็นแบรนด์จีนที่คุณภาพค่อนข้างดีนะ แล้วก็ซื้อมาราคาไม่ถึง100นะคะ อันนี้ 95 บาท ซื้อจากร้านไลฟ์สดใน Facebook นะคะ ร้านพี่หน่อยนะคะกัน จำชื่อพี่เขาไม่ได้ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใน description box นะคะ เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ แล้วก็มีกระจกให้ palette นี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนะ คือสีชัดมาก อยากจะบอกว่าตอนที่เขาไลฟ์สดขายกันอะทุกคนคือแบบไม่อยากได้ palette นี้เพราะสีนี้ แต่เราอะ F มาเพราะว่าสีเหลืองเลย คือคิดว่าสีนะน่าจะมาแต่งลุค summer และสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทากันนะ โดยสีแรกที่จะใช้ก็คือเจ้าสีเหลืองสดใสสุดแซ่บอันนี้นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาไปเลย นี่ คือสีชัดมากนะ คือบางยี่ห้อแบรนด์จีนนะก็แบบไม่ได้ดีขนาดนั้น แบบสีไม่ได้ชัดมาก ไม่ได้อะไร แต่แบบว่าโฮไลท์อันเนี้ยคือแบบสีชัดมาก ดูดิเพื่อนๆ ความ summer ซัมใจอะเนาะ ก็คือแบบเป็นโทน เราจะนึกถึงความแบบเหลืองๆส้มๆ feel แบบ ฮาวาย แบบไปทะเลอะไรแบบนี้เนาะ สีแบบสดใสสดใสอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบนึกถึงสีเหลือง สีส้มอะไรเงี้ยนะ ลุคนี้ก็จะแบบเป็นโทนนั้น คิดไว้แล้วว่าแบบเหมาะ <laughs> คิดเองนะคะ เดี๋ยวดิฉันคิดเองนะคะ ว่ามันน่าจะ เลิศอะไรเงี้ย ก็ทาไปสีเหลือง แบบนี้ ไปก็จะใช้สีน้ำตาลส้มๆตรงนี้นะคะ ในการที่จะมาทาให้ชิดขอบตามากขึ้นนะ สีมันแบบจะได้ดูแบบว่า ไล่ๆกันอะไรอย่างเงี้ย แต่สีมันน่ารักมาก มันแบบความแบบพระอาทิตย์ส่องแสงอะ คือลองแต่งก่อนหน้าที่จะมาแต่งให้เพื่อนๆ ก็คือลองแต่งไป แดนซ์ไปกรุบกริบกับเพื่อนๆแบบ hang out นิดหน่อย แล้วแบบ น่ารักอยู่นะคะ ก็เลยแบบ ลุคนี้โอเค แบบนี้นะ โห เห็นปะ สีมันก็จะดูแบบไล่ๆกัน แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้สีเดียวกันตรงนี้นะคะ คัดลงมาข้างด้านล่างด้วยนิดนึงอย่างนี้ ดูดิ สีน่ารักมากนะคะ ไม่จบนะคะ ต่อไปเราจะใช้สีส้มๆ เข้มตรงนี้ในการที่จะมาจิ้มแบบตรงปลายหางตานิดนึงนะคะ แล้วก็ตรง เดี๋ยวดูก่อน เอาปลายหางตานิดนึงก่อนที่รู้ๆอะ เนี่ย โอ้ย สวยมาก หัวตานิดนึง คือ feel เหมือนแสงอาทิตย์อะ ก็หางตานิดนึง โอ้ สวยมากนะคะ ใช้นิ้วมือของเรานะคะ ในการจิ้มสี shimmer อมทองตรงนี้นะคะ ที่กลางตานิดนึง นี่นะ โอ้ยสวยมาก ให้ feel เหมือนแสงอาทิตย์เลย เหมาะกับ summer สุดๆ แล้วก็ใช้แปรงหัวเล็ก เดี๋ยวหาแปรงหัวเล็กก่อน ใช้แปรงหัวเล็กนะคะ จิ้มสีเดียวกันนะ ตรงนี้ ทาที่ อ้าว จิ้มถูกสีไหม <laughs> ล่าสุด ก็จะได้แบบนี้ หุย สวยมาก เดี๋ยวไปแต่งอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ โอเค ก็ไปกรีดอายไลเนอร์อะไรมาเรียบร้อย เราก็จะได้ตาแบบประมาณนี้ คือ สีน่ารักมากนะคะ ดูเป็นพระอาทิตย์ summer สดใสแบบส้มๆเหลืองๆนะ โอเค ต่อไปเราจะปัด Mascara กันนะคะ Mascara ที่จะใช้วันนี้เป็นของ Nee Cara รุ่นดาวนะ อันนี้คือแบบมันช่วยทำให้ขนตาดูหนานะ ก็เลยแบบชอบนะคะ ก็จะปัดไปเลย แบบนี้ ต่อไปเราจะมาปัด blush on นะคะ อย่างแรกเราจะลงเป็นแบบเนื้อครีมกันก่อน วันนี้จะใช้เป็น Liquid Blush นะคะ จาก 4U2 เบอร์ 02 นะคะ สีเผ็ดพีช แบบเป็นสีส้มที่น่ารักมากๆนะคะ อย่างแรกก็จะแต้มไปเลยที่แก้ม แบบ จุกๆ ก็ใช้มือเกลี่ย เกลี่ยง่ายมากนะ แล้วก็สีน่ารักมาก มันสีส้มนมๆดูดิ เหมาะกับ summer เวอร์นะคะ นี่เกลี่ยไป อย่างนี้ แล้วก็เกลี่ย คือมันแบบเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ดูเป็นปืดๆนะ ก็เลยชอบนะคะ เดี๋ยวจะลงอีก layer หนึ่งนะ นี่ นี่ขนาดลงหลังจากลงแป้งนะ ยังไม่เป็นคราบเลยแบบเลิศนะ ดีมาก ก็จะได้แก้มส้มๆนมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงแบบฝุ่นทับอีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อความแบบติดทนมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ฝุ่นนะคะก็จะเป็น Meilinda รุ่นนี้นะ อาจจะเป็นรุ่นเก่า อาจจะหาซื้อยากสักนิดนึง แต่ก็ยังพอหาซื้อได้อยู่ที่แอปส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีมันจะเป็นสีแบบส้มนมๆมาก แล้วก็ชอบใช้นะ ก็จะ ปัดทับไป ให้มันดูส้มแบบ ส้มน่ารักอะ ดูนมๆมาก ปัดจมูกนิดนึง ดูน่ารักนะกรุบกริบพอนะคะ contour จมูกด้วย ODBO นะคะ contour palette เหมือนเดิม ใช้จนหลุมแล้ว นี่ขนาดใช้มาแบบ เดือน2เดือนนะ คือใช้ทุกวันนะคะ เพราะชอบน้องมาก น้องสีแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ใช้ง่ายนะคะ ก็จะ contour แบบนี้ ดูน่ารักมากนะ แล้วก็ต่อไปก็จะมา contour กรอบหน้ากันสักนิดนึง ชอบสีตามากอะ สีตาแบบ summer ซัมใจจริงๆอะ คือให้ feel แบบ พระอาทิตย์อะไรเงี้ย เหมาะกับ summer หน้าร้อน สุดๆ แล้วก็อยากรู้ความเห็นเพื่อนๆนะคะ ว่าแบบเพื่อนๆอยากจะดูคลิปไหนกันบ้าง หรือว่าคิดถึงเมาท์มอยหนังหรือเมาท์มอยซีรีส์ไหม ตอนนี้กำลังดูซีรีส์แล้วก็ทยอยดูหนังเพื่อที่จะทำเมาท์มอยหนังกับเมาท์มอยซีรีส์ และเร็วๆนี้นะคะ 365 DNI ภาค 2 ก็ใกล้จะเข้ามาแล้ว รับรองว่ามีเมาท์มอยหนังเรื่องนี้แน่นอน เพราะว่ากระแสดีมากๆนะคะ ถ้าอยากดูก็ขอกันเข้ามาได้ หรือว่าพี่คะอยากให้รีวิวอันนั้น หรือว่าพี่คะอยากให้แต่งหน้าแบบนี้ ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ รับรองว่าจะพยายามจัดให้ทุกคนนะคะ หรือว่าเห็นตัวนี้น่าสนใจใน 7-Eleven อย่างเงี้ยนะคะ ให้ลองก็ได้เลยนะ ถ้าแบบมีโอกาสอะไรเงี้ย ก็จะมาทำรีวิวหรือว่ามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันแน่นอนนะคะ ไฮไลท์ที่หน้านิดนึงนะคะ ด้วยอันนี้เหมือนเดิม คือชอบมาก แพ็กเกจจิ้งก็น่ารัก ราคาแบบ 30 กว่าบาทอะ แล้วก็คือ นี่ ให้น้องเขาเล่าเรื่องนะว่า น้องเงามาก ดูดิ น้องแบบโกลมากนะคะ ดีจริงไม่จกตา แล้วก็ราคาแบบย่อมเยามาก นี่ไปด้วยลิปนะคะ จาก super mom นะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ทำกับ Standard Love Dance ศิลปินชาวเกาหลีนะคะ เบอร์ที่เลือกใช้ในวันนี้จะเป็นเบอร์ GS13 นะคะ You Made My Day จะเป็นโทนแบบอมส้มๆนิดนึง ค่ากันเหลือทางขวานี้ สวยมาก มีความแบบ summer ซัมใจแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวไปทำผมแล้ว เดี๋ยวมาสรุปให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแต่งหน้าไปเรื่อยนะคะ ในลุค Summer ปี 2022 นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ไปแต่งตามกันได้ไม่ยาก แล้วก็ของเนี่ยสามารถหาซื้อได้ง่าย แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะคะ ใครต้องการที่อยากจะดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาบอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องสนุกซ่าปาจิงโกะวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ